เอาละค่ะ อย่างที่ได้ชมคลิปกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับสาธิตอาชีพค่ะ การทำ MOKAPOTCoffee ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าวิทยากรฝึกอาชีพเป็นผู้พิการทางการได้ยินค่ะ จึงไม่สามารถนะคะสื่อสารกับท่านผู้ชมทางบ้านได้ค่ะ แต่ก็มีตัวแทนวิทยากรนะคะที่จะมาอธิบายสื่อสารค่ะ โดยวันนี้ก็จะมีคุณเบสนะคะจากทางสำนักงานจัดหางานมาเป็นตัวแทนค่ะของวิทยากรหลักของเรานั่นก็คือคุณสุวนนท์ปันแดงค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะแนะนำประวัติของน้องนิดหนึ่งนะครับน้องชื่อจริงชื่อว่าน้องสุวนนท์ปันแดงนะครับหรือว่าชื่อน้องบอสนะครับอายุ 26 ปีนะครับน้องเนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยินครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมจะนำมาพูดในตอนนี้ครับคือผมได้สอบถามกับทางน้องล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผม โอเคครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะบอกเลยว่าร้านเนี่ยเมื่อกี้ได้ชมทางคลิปไปแล้วดิฉันได้เห็นเลยว่าเขาก็จะมีการจัดขาย
ใช่ครับ
ตาม
ริมทาง
ตลาด นัด
เขาจะขายตรงทางถนนนะครับริมทางเลย
ข้างริมทางแบบนี้เลยนะคะตามพื้นที่ที่สามารถติดตามกันได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ชื่อว่าร้าน MOKAPOTCoffee
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ช่วยแนะนำนะคะ น้องเขานิดนึงว่าเขาขายอะไรยังไงบ้างค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมขอเล่าประวัติเริ่มต้นก่อนเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับน้องเขาเคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนนะครับประมาณ4ปี นะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาได้ลาออกจากงานนะครับพี่แล้วก็มาหางานแต่ว่าในยุคนี้เนาะงานค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็น้องเนี่ยเขาชอบทานกาแฟเป็นบุคลิกอยู่แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของ MOKA Pot เนี่ยตอนนี้กำลังได้รับความนิยม นะครับผมก็เลยเปิดมาเป็นร้านกาแฟข้างทางนี่แหละครับ
ค่ะ ก็สามารถไปอุดหนุนได้ร้านตอนนี้เขาตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
ได้ครับ สามารถที่จะจริงๆแล้วที่ตั้งของน้องเนี่ยครับผมสามารถที่จะ search ได้เลยครับชื่อร้านของน้องอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ คาเฟ่ริมทางคนหูหนวกนะครับผมสามารถ search ไปใน Google Map ได้เลยก็จะขึ้นเป็น location ของร้านของน้องได้เลยนะครับผม แล้วความฝันของน้องครับพี่ไข่เจียว
ค่ะ
อนาคตเนี่ยน้องเขาอยากจะซื้อรถตู้เล็กๆไว้คันหนึ่งไว้ทำเป็นร้านใช่ครับถ้าได้คุยกับน้องไว้นะครับประมาณนี้
อ๋อ น่ารักจังเลยก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพูดถึงการทำร้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เรียนทำกาแฟมาจากไหนทำไมถึงเริ่มต้นมาทำร้านนะคะ
สำหรับน้องเขาจับกลุ่มกับเพื่อนเขาครับแล้วก็เรียนกันภายใน YouTube หรือจับกลุ่มกับเพื่อนที่เขามีผู้พิการเหมือนกันเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการทำกาแฟนะครับประมาณนี้
อืมคือเรียนรู้กันเอง
ใช่ถือว่ายากมากเลยนะครับในการทำต้องใจรักจริงๆครับพี่ไข่เจียว
ค่ะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะถ้าพูดถึงการเรียนรู้กันทำกันเองแล้วนะคะเขามีจุดเริ่มต้นในการออกมาขายยังไง ในการตั้งร้าน
ออกมาขายใช่ไหมครับคือน้องเขาลองผิดลองถูกในเรื่องของการทำสูตรก่อนครับแล้วก็ในช่วงนี้ Moka Pot เนี่ยเขาได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน
ค่ะ
เขาเลยลองที่จะเริ่มจากร้านเล็กๆก่อนตั้งแต่เรื่องของการหาเมล็ดกาแฟ นะครับตัวนี้ที่น้องเขาใช้นะครับ
นี่ นี่หาเองกันเลยนะคะ
ใช่ครับหาเองได้เลยครับแล้วก็มาเริ่มบดแล้วก็ชิมเองก่อนพอรสชาติโอเคก็จะเริ่มมาตั้งร้านได้ประมาณ2 เดือนแล้วครับตอนนี้
อ๋อได้2 เดือนแบบนี้พอตั้งร้านมีหน่วยงานอะไรแบบไหนที่เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มน้องๆไหมคะ
2 เดือน ตอนนี้ก็จะเป็นหน่วยงานของเราเนี่ยแหละครับเข้าไปสนับสนุนอย่างเช่นตอนนี้ก็คือการสนับสนุนของน้องอย่างหนึ่งคือเรามาช่วยประชาสัมพันธ์ร้านให้น้องด้วยนะครับ
นี่ก็ต้องอุดหนุนกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และดิฉันถามต่อเลยค่ะว่าทำไมจะต้องชื่อ Moka Pot คืออะไรคะ
จริงๆ Moka Pot เนี่ยครับมีจุดกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีครับก็คือการต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็อาศัยไอน้ำนะครับกลั่นขึ้นผ่านเมล็ดกาแฟที่เราบดไว้นะครับกลายเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนั่นเองครับ
ค่ะและก็การสาธิตทำมอคค่าช็อตในวันนี้ค่ะดิฉันอยากจะให้น้องเขาลองทำให้ดูอย่างนี้ได้ไหมคะคุณเบส
ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออธิบายอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ได้เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับเราเรียกว่าหม้อต้มกาแฟนะครับ1หม้อนะครับผมสามารถทำได้1แก้วครับ
อืม
ประมาณนี้ส่วนประกอบของหม้อนะครับก็จะมีนะครับ มี3ส่วนหลักๆเลยนะครับส่วนแรกคือส่วนที่เราใส่น้ำเข้าไปนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับส่วนที่2คือใส่เมล็ดกาแฟที่เราบดเข้าไว้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ใส่น้ำใส่เมล็ดกาแฟที่บดแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่กาแฟนะครับไหลขึ้นมานะครับผมประมาณนี้ครับ
อืม อุ๊ยมันไหลขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับมันจะดันขึ้นครับพี่
ท่านผู้ชมปกติเราทำกาแฟเราไปเครื่องกาแฟแล้วมันจะต้องไหลลงใช่ไหมคะ
ครับจะสังเกตตรงวาล์วเนี่ยครับผม
อ่า
ตรงวาล์วนี้นะครับกาแฟก็จะดันขึ้นมา
อุ๊ยอยากเห็นน่ะ
โอเคครับ
อ่ะหนึ่งอุปกรณ์มีกาต้มมีอะไรต่อคะ
ต่อมาคือที่บดเมล็ดกาแฟครับ
อ๋ออันนี้เป็นแบบแฮนด์เลย
แบบนี้นะครับเสน่ห์ของมันจะอยู่ตรงนี้ครับ Moka Pot
เราใส่เมล็ดกาแฟไปทางไหนอะคุณเบส
เราก็จะถอดตรงนี้ครับ นี่ ใช่ไหมเราก็จะมีการอันนี้จะเป็นผงกาแฟที่เราบดแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับส่วนเมล็ดกาแฟเราจะใส่ด้านบนนะครับประมาณนี้
ค่ะ อ๋อใส่แล้วก็เหมือนบดมือนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนี้
hand crush เข้าไปเลย
ครับ โอเค
ก็คือหนึ่งนะคะมีกา
ใช่ครับกาตัวนี้นะครับผมไว้ต้มกาแฟ
มีกานะคะนี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำกาแฟขึ้นมาได้สองมีที่บด
ครับ ใช่ครับที่บดตัวนี้นะครับประมาณนี้
ใส่เมล็ดกาแฟด้านบนนะคะผงบดตกลงไปด้านล่าง
ครับผมแล้วก็ ใช่ครับ
hand crush เลย ต่อไป
ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์การชงทั่วไปเลยครับเป็นแก้ว
ต้องมีนะคะแก้วตวงต่างๆค่ะ
ครับผม ประมาณนี้ โอเคครับนี่เป็นส่วนประกอบหลักๆเลยครับ
ค่ะเห็นด้านนู้นคืออะไรอะคะ
ด้านตรงนี้จะเป็นในเรื่องของหม้อต้มครับหม้อให้ความร้อนเวลาเราต้มนะครับก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้จะเป็นสำหรับเก็บน้ำไว้ต้มครับ สำหรับน้องเขาเนี่ยครับเขาใช้น้ำอุณหภูมิที่ผ่านการต้มแล้วเพราะว่ามันจะได้ไวครับน้ำจะได้เดือดไวนั่นเองครับ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกให้น้องโชว์การทำสักหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูอะไรดีคะ
ตอนนี้จะเป็นเมนูอเมริกาโน่ผสมน้ำส้มครับที่มีการ
อเมริกาโน่
ใช่ครับที่มีการแยกชั้นระหว่างกาแฟกับน้ำส้ม
อืมอเมริกาโน่ผสมน้ำส้ม
ครับผม ใช่ครับ
จะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวมาชมกันเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายไปด้วยนะครับผม เริ่มแรกนะครับน้องเขาจะนำเมล็ดกาแฟตัวนี้นะครับ โอเคครับเริ่มต้นนะครับน้องจะเอาเมล็ดกาแฟตัวนี้นะครับใช้ปริมาณประมาณ 6-7 กรัมนะครับในการนำมาบดนะครับผม
เมล็ดกาแฟ 6-7 กรัมนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เรา ทำให้ดูกันแบบใหม่ๆเลยนะคะ มีตัวชั่งน้ำหนักนะคะอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
นะคะใส่เมล็ดกาแฟลงไปแล้ว
สำหรับร้านน้องนะครับพี่ไข่เจียวมีให้เราเลือก3ระดับนะครับในการคั่วของเมล็ดกาแฟ
ค่ะ
ก็มันจะมีคั่วอ่อนคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มครับ
เมนูที่เราจะทำก็คืออเมริกาโน่
ใช่ครับแต่ว่าเราใช่ครับสามารถเลือกระดับความเข้มได้ครับ
ใช้คั่วเข้มเหรอคะ อืม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
เมล็ดกาแฟก่อนเลยตั้งแต่เริ่มแรกใส่เมล็ดกาแฟลงไปที่เครื่องบดค่ะ
เปิดฝามาแบบนี้เลยครับ
คือคุณทุกเมนูเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคือจะทำกันแบบสดๆใหม่ๆอ่ะน้องเขาบดกันแบบ
ใช่ครับ
อุ้ยคุณ น้อยมากเลยนะที่จะบดเมล็ดกาแฟสดๆให้เราแบบนี้อ่ะ
อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Moka Pot ครับพี่
นี่ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะคุณย้ำท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง
สามารถ search เป็นใน Google ได้เลยครับพิมพ์คำว่า คาเฟ่ริมทางคนหูหนวกนะครับผมจะมี location ขึ้นมาเลยครับ
อยู่แถวไหน
อยู่ตรงบายพาสเส้นข้างหลังนะครับ
อ๋อบายพาสนะคะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวต้องเข้าไป search เหมือนกันนะคะ ใครที่ผ่านก็อุดหนุนน้องได้นะเหมือนที่ชมคลิปวิดีโอกันเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับ
และท่านผู้ชมที่ชมไปด้วยนะคะก็สามารถกดลิงก์ค่ะทำแบบสอบถามด้านล่างไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวช่วงที่แจกของรางวัลก็แค่พิมพ์มาว่ามหกรรมงานออนไลน์นะคะมหกรรมอาชีพออนไลน์ตามด้วยชื่อเล่นก็สามารถลุ้นรับของรางวัลในช่วงแจกของได้ค่ะ
ครับผมอยากให้พี่ไข่เจียวสังเกตแก้วของน้องเขานิดหนึ่งนะครับ
ยังไงคะ
นี่พี่ไข่เจียวเห็นไหมครับว่าแก้วของน้องจะมีลาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องเป็นคนลงมือวาดเองนะครับ
อุ๊ย
ทุกแก้วเลยนะครับพี่ไข่เจียว
ท่านผู้ชม
นี่นะครับผม
ให้ดูก่อนตอนแรกนึกว่าเป็นลายพิมพ์
เห็นไหมครับ อ่า
คือ เขาไม่ธรรมดานะ
ใช
แก้ว่เขาก็เป็นแบบว่า
เห็นไหมครับ
signature เลย ใช้มือเขียนกันแบบใบต่อใบคุณ
อืม อ่า
ใส่ใจมาก
รวมถึงเมนูด้วยนะครับด้านล่างนี้จะเป็นน้องเป็นคนวาดหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ตรงนี้นะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะต่อได้เลยค่ะตอนนี้เรา
อืมต่อเลยครับ
บดเมล็ดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า นี่หน้าตาเวลาเราบดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ ใส่ นะคะ ที่เป็นผงเมล็ดกาแฟบดสำเร็จเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ
ครับ อ่าครับ
นี่ท่านผู้ชมต้องเห็นตรงนี้ ดิฉันก็อยากทราบเหมือนกัน เขาบอกว่ามันจะดันกาแฟขึ้นมา
ใช่ครับแต่ว่าเราจะมีข้อสำคัญอย่างหนึ่งนะครับพี่ไข่เจียว
ยังไงคะ
เห็นวาล์วตรงนี้ไหมครับวาล์วตรงนี้ครับผม
ค่ะ
เราไม่ควรใส่น้ำนะครับเกินวาล์วตรงนี้นะครับเพราะว่าน้ำจะล้นออกมาตามรูนะครับให้ใส่ต่ำกว่าวาล์วตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อ่า โอเค
โอเค มาเริ่มจากการตักนะคะ
อ่า
กาแฟที่เราบดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลงตรงถ้วยตวงนะคะ
อ่า
ที่เขาจะเป็นตัวกรองกาแฟของพอร์ตอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้องกดให้แน่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะสังเกตว่าหนึ่งแก้วจะใช้เวลาค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับในการทำ
นี่ต้องยอมรับความเป็นแบบกาแฟสดจริงๆนะ
ใช่ครับ
นี่มอคค่าพอตนะคะ
อืม ตอนนี้ยังได้กลิ่นกาแฟนี้ออกมาเลยนะครับ
โอ้โห คุณทะลุแมส
<laughs> โอเคครับ
ใครที่อยากจะลองทำนี่ ดิฉันว่าอุปกรณ์ที่เตรียมก็อาจจะหาไม่ยากแหละ แต่ว่าอาจจะต้องหาให้เหมือนนิดนึงนะ
ใช่ครับ อืม
แต่ว่าทางที่ดีไปอุดหนุนร้านน้องเขาดีกว่า
ใช่ครับ
<laughs>
ต่อมานะครับน้องเขาจะเริ่มนำน้ำนะครับเข้ามาใส่ด้านล่างของหม้อนะครับ
นี่เป็นน้ำร้อนนะคะเติมปริมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ประมาณ 50-100 ml ครับแล้วแต่เมนูนะครับ
อันนี้ทำเมนูอเมริกาโน่
ใช่ครับ
น้องใช้ทั้งหมดอยู่ที่
อ่า ประมาณ
100 ml ป่ะคะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ เอาละค่ะ เติมเข้าไปตรงใต้ ชั้นล่างสุดนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่กาแฟตัวกรองเข้าไป
แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการบิดหม้อตัวนี้ครับต้องบิดให้แน่นนะครับเพราะว่าไม่ควรมีอากาศรั่วออกมาไม่ฉะนั้นความดันมันจะไม่ปกติครับ
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไป
อ่า
อู้ <laughs> มีตกใจนิดนึงนะคะ นี่ นี่ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ทำแบบทุกขั้นตอนที่ใช้มือแบบมือจริงๆ
ใช่ครับใช้ความปราณีตมาก
มันเป็นเหมือนเสน่ห์เนาะเสน่ห์ของร้านน้องเขาจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ชื่อเดฟหรือเปล่าดีฟ
ชื่อบอส
เอาน้องบอส ดิฉันขอดูชื่อร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม นี่เลยนะครับ
คาเฟ่ริมทางคนหูหนวกนะคะ to อะไรอ่ะ
ครับผม
Deep Stop
ดีฟ
Latte
ใช่ครับคาเฟ่ครับผม
อ่า
เดฟสตรีทคาเฟ่ครับ
อ๋อ ดิฉันโอเค
เดฟสตรีทคาเฟ่นะครับ
Dave Street Cafe
อ่า ตอนนี้เราก็รอกาแฟเดือดนะครับผม
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ถ้าเป็นอุณหภูมิน้ำปกติอะครับประมาณ5นาทีครับแต่ว่าตอนนี้ข้อน้องใช้น้ำร้อนก็จะไวขึ้นประมาณ2-3นาทีครับ
อืม
อ่า
ก็แป๊บเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากไปลองทานเนี่ยต้องไปที่ร้านให้ได้เลยเพราะว่าเขามีความแบบเป็นเอกลักษณ์กับคุณมันเป็นเสน่ห์จริงๆอะคือการทำแบบ
แป๊บเดียว อืม ใช่ครับ
ทีละอย่างทำทีละเมนูอย่างนี้อะอย่างตรงนี้เราบอกว่าจะทำเป็นอเมริกาโน่
อืม น้ำส้มครับผม
น้ำส้มเขาก็มีการเตรียมน้ำส้ม
อ่า
อันนี้ก็ใช้น้ำส้มคุณภาพเลยนะคะชนิดเข้มข้นค่ะ
ใช่ครับ สำหรับเสน่ห์ของ MOKA Pot นะครับพี่ก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของขั้นตอนในการทำอย่างที่เราเห็นกันนะครับจะมีความคลาสสิกของหม้อแล้วก็วิธีการทำนะครับสองคือเราจะสังเกตว่าถ้าสมมุติว่ามีกาแฟนะครับไหลออกมาจากหม้อนะครับกลิ่นของกาแฟจะโชยมาหาเรา
ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของมันเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เริ่มออกมาหรือยังคะ
นิดหนึ่งครับรออีกนิดหนึ่งครับผม
เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วนะครับนอกจากกาแฟน้องเขาทำเป็นเมนูชานมก็มีนะครับ
อ่า
โกโก้ก็มีนะครับเป็นชามะนาวก็มี
ใครที่บอกว่าไม่ทานกาแฟอยากไปอุดหนุนน้องได้ไหมได้
ได้ครับ
ไปเลือกเมนูอื่นๆก็ได้ค่ะเขาก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายเมนูนะคะที่ร้าน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอยากจะเห็นเสน่ห์ของหม้อของเขาที่ไม่เหมือนใครเนี่ยจะต้องลองเมนูกาแฟสักหน่อยนะ
อืม ใช่ครับ
Dave Street Cafe นะคะโอ้โห
ใช่ครับ
อยู่ริมทางเลยก็พร้อมที่จะดูแล
น้องเขาบอกว่าตอนนี้กลิ่นก็จะเริ่มออกมาแล้ว
อ๋อได้กลิ่นแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้กลิ่น แค่ได้กลิ่นก็ตาเริ่มสว่างแล้วค่ะตอนนี้
อ่า คอกาแฟไม่ควรพลาดครับแบบนี้
<laughs> เฮ้ยคุณ ได้กลิ่นออกมาแล้วถ้ากล้องซูมใกล้ๆจะเห็นแบบควัน
อ่า
เริ่มลอยออกมาแล้วกลิ่นมันฟุ้งมากเลยคุณ
อืม
อืม <laughs> จะบอกว่าโอเคมากเลยสำหรับกลิ่นแบบนี้นะคะ นี่มันคือความเป็นเสน่ห์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่ไปทานที่ร้านเองก็สามารถอุดหนุนน้องเนาะแล้วก็ไปดูวิธีของเขานะคะ
ครับผม
นี่ นี่ค่ะ ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เราแบบ รอลุ้นนี่ค่ะ ตัวกาแฟก็จะออกมาจากช่องข้างบนเป็นการดันขึ้นมาแล้วนะคะ
อ่า
มันเป็นเสน่ห์ของ Moka Pot Cafe จริงๆ
อืม ครับผม นี่คือจะเป็นช่วงที่กาแฟเริ่มดันออกมาเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่อมาน้องเขาจะเตรียมเป็นน้ำส้มนะครับ
น้ำส้มเราใช้ประมาณกี่ซีซีนะคะ
ประมาณ 50ครับประมาณ 50 ml แล้วก็ผสมน้ำอุ่นเข้าไปอีกครับผม
ได้ค่ะ เติมน้ำต้มสุกเข้าไปนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวน้องเขาจะเอาน้ำแข็งมาใส่ในแก้วให้นะครับ
ได้ค่ะ แบบนี้เราจำหน่ายอยู่ที่แก้วเท่าไหร่อะคะ
เมนูทุกเมนูเริ่มต้นที่35บาทครับ
อ๋อเพียงแค่35 บาทเองเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอกาแฟเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะพุ่งอยู่ โอเค
ถ้าใครอยากจะไปทดลองชมเสน่ห์ของร้านแบบนี้ไปอุดหนุนน้องแบบนี้ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณ8โมงถึง5โมงเย็นครับเปิดทุกวันนะครับยกเว้นถ้าวันไหนฝนตกอะครับฝนตกน้องก็จะปิดร้านไวขึ้นนิดหนึ่งครับ
8 โมงถึง5 โมงเย็นที่เส้นบายพาสนะคะก็อย่างที่บอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
search ดูได้นะคะ
ครับผม ปิด
นี่ คาเฟ่ริมทางคนหูหนวก
ขั้นตอนต่อไปนะครับคือจะใส่น้ำส้มลงไปก่อนนะครับเพราะว่าในการแยกชั้นเนี่ยเราต้องใส่น้ำที่ไม่ใช่กาแฟลงไปก่อนกาแฟครับ
โอเคค่ะ ดูวิธี การเทกาแฟนะคะก็จะเทแบบวนให้ทั่วถึงนะคะค่อยๆซึมลงไป นี
นี่่
เมนูนี้อยู่ที่35 บาทเหรอคะหรือว่า
เมนูนี้จะอยู่ที่50บาทครับถ้าเป็น
อันนี้จะเป็นกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พร้อมกับเป็นสูตรของเขาเป็นสูตร mix ของเขาเมนูก็จะอยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
แบบนี้น้องมีรายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่อะคะคุณบอส
ขั้นต่ำที่น้องเขาขายได้คือ25แก้วต่อวันครับ
ค่ะ
ก็ตกประมาณ600ถึง500บาทประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าไปช่วยกันอุดหนุนนะดิฉันยังย้ำอยู่นะคะ
ใช่ครับ
นี่
นี่ก็จะได้เป็นหน้าตา โชว์เลยนี่ครับประมาณนี้เลย นะครับอเมริกาโน่ส้มนะครับ
แล้วเราต้องมีคนสาธิตในการชิมไหมคะ
ได้ครับพี่ไข่เจียวใครดีครับ
คุณเองไหมคะหรือว่าคุณอยากเชิญใครเข้ามาเนี่ยคะ
ทีมงานอยากมีใครมาชิมกาแฟไหมครับ วันนี้ใครยังไม่ได้ทานกาแฟบ้าง
ต้องถามว่าใครเป็นคอกาแฟถ้าไม่มีแน่นอนค่ะ
ครับผม ผมเองครับ ผมอาสาเองครับผมกินกาแฟเองครับโอเคครับผม โอเค
ไม่ดิฉันก็สงสารคุณนะคุณทานทุกอย่างเลย แต่ว่าในเมื่อคุณทานทุกอย่างคุณจะไม่ลำเอียงไงถูกไหมคุณก็จะต้องบอกทุกอย่างที่เป็นกลาง
ใช่ใช่ครับ เราสามารถคนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิม
เพราะว่าถ้าคุณไม่คนอ่ะคุณจะได้แต่รสชาติของน้ำส้ม
ใช่ครับผม
คุณต้องเขย่าแก้วค่ะเช็คเช็ค
มันก็คล้ายๆเกี่ยวกับลาเต้อะครับที่มี
น้องๆเขาบอกว่า shake หน่อย shake หน่อย
เดี๋ยวให้
ใช่ นี่เป็นเสน่ห์ของเขาเราต้องทำให้มันแบบเข้ากันนิดนึง เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะได้
โอเค
ให้คุณเบสได้บอกว่ารสชาติประมาณไหนยังไงบ้าง
คือ กาแฟที่น้องใช้เนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่า เป็นกาแฟที่เกรดดีมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบทานกาแฟทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วกาแฟตัวนี้เวลาเราต้มมาเนี่ยกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะชัดเจน จะแยกออกมาจากน้ำส้มแบบโดยเฉพาะเลย
งั้นมันเป็นยังไงพอสูตรของเขาน้ำส้มผสมกาแฟรสชาติเป็นไงบ้างคะ
มันจะเหมือนกับว่าเป็นอเมริกาโน่แล้วก็ได้กลิ่นน้ำส้มแฝงมานิดๆหน่อยๆอะครับสำหรับคนที่ชอบสาย healthy อะไรประมาณนี้ครับ
เอาอย่างนี้ขอถามนิดนึงถ้าคนไม่กินกาแฟเลยอะทำยังไงดีเราสามารถทำเป็น โกโก้ทำเป็นอย่างอื่นผสมกับน้ำส้มอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับผมหม้อต้มตัวนี้ครับมันสามารถที่จะชงชาได้ด้วยนะครับ
น้อง
ก็คือ ปกติแล้วเราจะใส่กาแฟตรงนี้ใช่ไหมครับ
สมมุติมีออเดอร์มาใครจะออเดอร์เมนูคะเดี๋ยวดิฉันให้ทีมงานออเดอร์เมนูมา
อ่า มีใครอยากทานนะ
ดิฉัน เหมือนมีคนสั่งมาที่ร้านเลย
อ่า
สมมุติว่าน้องบอสยังไม่รู้ว่าเขาจะสั่งเมนูอะไรเอาเมนูอะไรดีคะโกโก้
อ่า
โอเคทำเป็นโกโก้ได้ไหมคะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
แต่โกโก้โอเค เป็นโกโก้นะคะเดี๋ยวขอเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต เขียนสื่อสารให้น้องนิดหนึ่งนะครับผม
ได้ น้องได้เห็นหรือเปล่าเอ่ย โกโก้ส้ม
โกโก้ส้ม
ได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะโอเค
ได้ อ่ะ
ตอนนี้เลย
โอเค
<laughs> โอเค
ครับผม
มาเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันอีกสักหนึ่งเมนูนะคะเป็นโกโก้ส้มเพราะว่ามีคนอยากทานแหละแต่ไม่พูดนะคะเพราะว่าทานกาแฟไม่ได้นะคะ
ขออนุญาต
<laughs> อ๋อเผื่อไว้สำหรับคนไม่ทานกาแฟใช่ค่ะท่านผู้ชมเองก็เหมือนกันใครที่ไม่ทานกาแฟเนี่ยก็ ไปสั่งน้องได้ไปอุดหนุนน้องได้จะเป็นโกโก้ส้มเหรอได้เดี๋ยวจัดไป
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีทำเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าคะ
เหมือนเดิมเลยครับพี่ไข่เจียวครับ
อ๋อแต่เราไม่ต้องบดเมล็ดกาแฟไงตรงนี้
ใช่ครับผม
เราจะเริ่มจากการ
ทำโกโก้ก่อนครับ
นี่ใส่โกโก้ลงไปนะคะ
อ่า
อันนี้ใส่
ใส่น้ำร้อนในการฆ่าเชื้อแก้วก่อนเขาใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ
อ๋อโอเคเมื่อกี้ เราทำเมนูเก่าแล้วเราล้าง
อ่า ใช่
กลิ่นนิดนึงนะคะ อ่ะมา
มา
ตอนนี้เริ่มจากการ ทำไมต้องตวง
เพราะว่าเราจะต้องมีส่วนผสมที่มันฟิกไว้อะครับไม่งั้นรสชาติจะเพี้ยนซึ่งน้องเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับตอนนี้
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นผงโกโก้ครับ
ผงโกโก้นะคะ
ใช่ครับน้องก็จะมีการกรองก่อนด้วย
เอาละค่ะ ท่านผู้ชมเห็นนะคะ มีใครอยากถามอะไรพิมพ์มาได้นะคะแต่ให้ทำอีกเมนูนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เวลาของเราจะไม่เพียงพอนะคะ นี่ใส่โกโก้เข้าไป
อืม
เอาละค่ะ
อ่าครับ
อ๋อเพื่อให้การแตกตัวเนาะต้องใส่
ใช่ครับ
ตัวกรองนิดนึง ไม่งั้นจะเกาะกันเป็นก้อน
ใช่ครับ
โอเคค่ะตอนนี้
ก็ได้เป็นผงโกโก้มาแล้วนะครับ
ผง
อ่า
น้ำร้อนนะคะ
น้ำร้อนนะครับ
เมนูนี้เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนไม่ได้คิดกันมาก่อนนะ
ใช่ครับน้องก็เพิ่งมาทำ โชว์สดๆเลยนะครับ
<laughs> เพิ่งมีแบบออเดอร์เข้ามาเหมือนลูกค้าเพิ่งมาที่ร้านเลยนะคะ
ใช่ครับ ใส่น้ำประมาณ 50 ml ครับ
โกโก้ส้มค่ะ นี่ ก็จะได้รสชาติของโกโก้สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟก็สั่งได้หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยจริงๆก็สั่งได้จะเป็นชาก็ได้
ได้ครับ ชาได้ครับ
ชาผสมน้ำส้มหรือจะเป็นชาเขียวชา เขาเรียกว่าอะไรชาเย็นไปเลยก็ได้นะคะชาไทยได้
ชาไทยใช่ครับผม
เพิ่มความหวานมันนะคะ
ครับผมสามารถสั่งได้นะครับหวานน้อยหวานกลางหวานมากเขียนบอกน้องได้เลยนะครับ
นี่
อ่า
ทีมงานจะชิมใช่ไหมคะ เมนูนี้ตามออเดอร์ไม่ใช่เหรอคะ
แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมน้ำส้มเหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่พร้อมกับน้ำต้มสุกนะคะ ดูการคนของน้องเขาเขาก็ไม่ได้คนแบบเราคนนะเขาก็จะมีเทคนิคการ
ใช่ครับ อืม มีจังหวะของเขาเนาะ
ใช้นะคะ ดิฉันชอบวัสดุของเขาจริงๆนะคุณอย่างช้อนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นช้อนไม้
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
นี่
นี่เราก็จะได้น้ำส้มมาแล้ว
แล้วก็ตอนนี้นะคะเทน้ำส้มลงชั้นล่างเหมือนเดิมนะคะถ้าทำน้ำ mix กันก็จะเอา น้ำที่เข้มกว่าอยู่ข้างบน
ใช่ครับผม อ่า
อือหือ ดิฉันว่าน่าจะเข้มข้นนะพอสมควรน่าจะมีรสหวานกว่าอเมริกาโน่เพราะว่ากาแฟเขาจะมีความขมของเขานิดนึงนะคะ
ใช่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโกโก้น้ำส้มครับผม
นี่เย่เอาละค่ะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทีมงานค่ะมาเลยค่ะเป็น staff ของเรานะคะ
วันนี้ผมคงชิมไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณเพิ่งทานกาแฟไปเดี๋ยวดิฉันให้น้องมานิดนึงอยู่ตรงนี้เลยมาทดลองชิมมาทดลองชิมค่ะระหว่างนี้ คุณเบสช่วยฝากร้านให้น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับอยากจะ รบกวนฝากร้านให้กับน้องหน่อยนะครับผม นะครับสามารถพิมพ์ไปใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าคาเฟ่ริมทางคนหูหนวกนะครับผม สามารถ search เพื่อจะหา location ได้เลยนะครับหรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับพิมพ์คำว่า SPMPCR แล้วก็เว้นวรรค Coffee ครับผมเป็นช่องทางในการติดต่อน้องนะครับสามารถที่จะพิมพ์สั่งเมนูล่วงหน้ากับน้องได้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยไปรับที่ร้านจะสะดวกกว่านะครับ
ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้บอกหน่อยค่ะว่าร้านน้องเป็นยังไงบ้างคะ
โกโก้เข้มข้นมากครับแล้วก็น้ำส้มนี่หวานมันเข้ากับโกโก้มากครับ
เอาละค่ะทุกคนค่ะช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนะคะน้องบอสนิดนึงค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ